มีข้อหนึ่งครับพี่ครับคืออย่างเวลาอย่างเงี้ยเวลาสังเกตที่พี่สอนเวลานั่งอย่างเงี้ยถ้าเกิดเรานั่งเก้าอี้สบายมากกว่าที่เราจะนั่งแบบกับพื้นกันหรือนั่งขัดสมาธิอย่างเงี้ยถ้าเกิดเวลาเรานั่งสมาธิจริงๆเราแบบถ้าเรานั่งเก้าอี้นี่อาจจะดีกว่าใช่ไหมครับ
สำหรับคนที่จิตยังไม่ตั้งมั่นเนี่ยอันนี้มัน มันหลังจากที่ผม ช่วยสอนสมาธิให้คนมาเยอะนะหลายปีที่ผ่านมาเนี่ยผมพบความจริงข้อนี้ว่าถ้าขึ้นต้นมาให้ไปนั่งสมาธิแบบพระเลยเนี่ยมันมันลำบากแล้วก็ จิตมันไม่ค่อยจะสงบลงเท่าไหร่แต่ถ้านั่งเก้าอี้สบายๆเนี่ยนะมันมีความรู้ตัวก่อนเอาตัวนี้เป็นตัวตั้งก่อนนะเอาเอาตัวความสบายผ่อนคลายทั้งตัวให้ให้ให้มันเกิดขึ้นจริงๆให้ได้ก่อนจากนั้นคุณจะไปนั่งท่าไหนคุณจะไปเดินคุณจะไปยืนนะมันจะสามารถที่จะ มีสติรู้ตามได้หมด ข้อสำคัญจุดสำคัญเนี่ยมันอยู่ที่จิตมันไม่ได้อยู่ที่ท่านะถ้าจิตดีแล้วถ้าจิตมีความพร้อมที่จะตั้งสติแล้วเนี่ยอยู่ท่าไหนมันรู้ได้หมดนะครับ ไม่ใช่ว่าท่านั่ง กับเก้าอี้ดีกว่านะไม่ใช่แต่ว่าผมบอกถึง คนที่พยายามจะฝึกสมาธิเนี่ยในจุดเริ่มต้นเนี่ย กายต้องสบายให้ได้แล้วก็จิตต้องผ่อนคลายให้ได้ถ้าถ้าไม่ได้สองจุดนี้เนี่ยมันก็เป็นสมาธิได้ยากนะครับ